ดื่มชายังไงให้ผอม เคล็ดลับดีๆจากชาหยินหวงทีเฮาส์นะคะ
ครับข้อแรกนะครับชงชาให้ถูกวิธีครับวันนี้เราชงอุหลงก้านอ่อนเบอร์17ครับ แล้วก็ใส่ชาเข้าไปนะครับ น้ำแรกเราจะทำการกระตุ้นใบชานะครับคือเทน้ำร้อนให้ท่วมใบชาแล้วก็กดทิ้งอย่างนี้ น้ำต่อไปนะครับเรา เติมให้เต็มกาเลยนะครับ แล้วเราก็แช่ไว้45วินาทีครับสำหรับใครที่ชอบแบบเข้มนิดนึงก็ประมาณ2นาทีได้ครับ
ค่ะ ทำไมต้อง 45 วินาทีคะ รสชาติจะเป็นยังไงบ้าง
รสชาติจะนุ่มแล้วก็จะหอมมากเลยครับ
อ๋อค่ะ
คือเวลาที่ดื่มชาก็ต้องหอมๆนุ่มๆอย่างนี้ฮะ
อ่าฮะ ถ้า1 นาทีก็จะเข้มขึ้นมา
ใช่ครับ
2 นาทีก็จะเข้มขึ้นอีก
ใช่
เห็นว่าไม่ควรแช่เกิน2 นาทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับความฝาดของในชานะครับจะทำให้ท้องเราผูกได้
อืม
พอครบเวลาใช่ไหมครับเราก็กดลงเลยครับอย่างวันนี้เราจะใช้กาชงชาแบบสะดวกครับ
แบบสะดวกชงนะคะ แบบกด
ใช่ครับ
เทน้ำร้อนเข้าไป แล้วก็จะมีปุ่มกดลง ดื่มชาให้ผอม ข้อแรกก็คือต้องชงชาให้ถูกวิธีก่อน
ใช่ครับ
เพื่อประโยชน์สูงสุดในการดื่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่ชงชาง่ายมากเลย
แล้วก็ข้อที่สองครับก็คือดื่มร้อนไม่เติมน้ำตาล
อ่า ใช่ค่ะ
ข้อที่สามนะครับก็คือดื่มให้มากพอมากพอนี่คือเท่าไหร่ก็คือ6แก้วต่อวันหรือว่า1ลิตรนะครับ
ต้องดื่มหลังอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องดื่มหลังอาหาร
ค่ะ
ครับแล้วก็มีเทคนิคสำคัญนะครับที่จะทำให้เราดื่มชาได้ทั้งวันนั่นก็คือนี่ฮะกระบอกน้ำร้อน ก็คือเราชงชาเสร็จในตอนเช้าใช่ไหมครับ เราก็กรอกน้ำชาใส่กระบอกเลยครับ แล้วก็ ปิดฝา พกไปได้ทุกที่เลย
ก็จะมีชาอุ่นๆจิบทั้งวันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่ไหนมีชาที่นั่นมีเราใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ขอบคุณเทคนิคดีๆ จากชาหยินหวงทีเฮาส์นะคะ
ครับยินดีนะครับ รักใครชวนดื่มชาครับบ๊ายบายครับ